สวัสดีครับ อี พี นี้มาดูเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนซีลเพลาข้อเหวี่ยง ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าทั้งตัวหลังนะ เราต้องถอดอ่างน้ำมันเครื่องออกมาด้วยนะครับ เพราะว่าซีลตัวซีลเองนะ อยู่ร่องกลางเนี่ย มันจะเป็นบ่านะครับ มันจะเป็นบ่า เรางัดออกไม่ได้นะครับ ถ้างัดออกได้เนี่ย มันก็ออกยากนะ เวลาประกอบก็จะยากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะ ถ้าจะงัด เพราะมันจะทำให้อ่าซีลได้รับการเสียหาย แล้วก็จะทำให้เพลาข้อเหวี่ยงเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องถอดฝา ต้องถอดอ่างน้ำมันเครื่องออกนะ นี่ฮะ มันจะเป็นบ่าทั้งตัวหน้าและตัวหลังเลยนะครับ สังเกตดูดีๆตรงกลางเนี่ย นี่ตรงนี้ มันจะมีบ่านะครับ บ่าอยู่กลางซีลนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งเคสนะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับ มีทริคความรู้เล็กๆน้อยๆจะเอามาฝากกันเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ